สวัสดีค่ะ เจอกับวรุตาอีกแล้ว แก้มข้างนี้จะบวมนิดนึงค่ะ เพราะว่าเพิ่งไปทำความสะอาดหินปูนมามันยังชาอยู่ วันนี้วรุตาก็ยังเป็นคลิปวิดีโอเรื่องของการจัดระเบียบตู้เสื้อผ้านะคะ วันนี้จะมาจัดระเบียบเรื่องผ้าพันคอค่ะ วรุตามีเป็นกล่องมีเป็นลังเลยหนูเฉพาะผ้าพันคออย่างเดียว วันนี้เรามาจัดสรรร่วมกันนะคะ เดี๋ยวเริ่มจากการเปิดตู้กันเลยค่ะ มาดูกันนะคะ ชิ้นแรกผ้าพันคอ มาค่ะเพื่อนๆ มาดูกันว่าผ้าพันคอวารุตา เฮ้ย มีขนาดไหน นี่เลยค่ะเพื่อนๆ นี่ผ้าพันคอ ผ้าพันคอ ผ้าพันคอวารุตาค่ะ ผ้าพันคอไม่พอ วารุตามีหมวกด้วย หมวกค่ะหมวก หมวก หมวกใส่หน้าหนาว เพื่อนๆ หมวกแกบบี้ นี่หมวกหน้าหนาวค่ะ ใส่กับผ้าพันคอ เดี๋ยววรุตาหาก่อนสีน้ำตาล นี่ วันนี้มาเป็นดีไซเนอร์ ใส่ผ้าพันคอ กับหมวก เป็นยังไงบ้างคะ สวัสดีครับ เท่ไหมครับ วันนี้จะเป็นวันที่วรุตาจะโละของทิ้งค่ะ เพราะว่าเพื่อนอยู่นี่นะ เพื่อนหนักอกหนักใจมากเลยวรุตากำลังจะบอกว่า โอ้ยนี่ ผ้าพันคออย่างเดียวกับหมวกค่ะเพื่อนๆ วันนี้วรุตาก็จะโละผ้าพันคอแล้วก็พร้อมกับหมวกด้วยค่ะ ปึ๊บ อันนี้ผ้าพันคอกับหมวก ชุดนี้ เลอะ เยอะไปหมด หรือจะเอาหมวกใบนี้ คู่กับผ้าพันคอลุยวิกตองกับเพื่อน ลุยวิกตองนะคะ อันนี้ลุยวิกตองค่ะ จุ๊บจุ๊บ ผ้าพันคอลุยวิกตองกับหมวกค่ะ จุดสีน้ำตาล โอเคไหม สวยไหมคะ สวยไหม <laughs> นึกถึงผ้าป้าอีท ป้าพจมาน ลูกตาถอดนะคะ นี่เพื่อนๆ ดูหมวกใบนี้ โอ้โห โชว์ผ้าพันคอ หมวกใบนี้ สุดยอดมากเพื่อนๆ ดูขนเขา <laughs> อยากให้เพื่อนเห็นหมวก สำหรับคนชาวรัสเซียที่เขาใส่อากาศก็หนาวๆติดลบ 40 องศาก็จะใส่หมวกแบบนี้นะคะ แบบเพื่อนๆแบบ หาผ้าพันคอสีโซนเดียวกันก่อน นี่เอานี้เอาอันนี้ เอสกิโมมาแล้วค่ะ เตรียมหน้าหนาวกันนะคะเพื่อนๆ นี่ เดี๋ยวมันปิดหน้าวารุตะ นี่คือหน้าหนาวค่ะ โอ้ย เหนื่อยหนักอกหนักใจค่ะเพื่อนๆ แค่เห็นนี่อุ้ยขึ้นไปก่อน อย่าบังหน้าบังตา เอาขึ้นไป นี่ละค่ะ โละค่ะเพื่อนๆ โละ นี่ค่ะเพื่อนๆ แค่ผ้าพันคอนะคะ ผ้าพันคอกับหมวก มาดูหมวกใบนี้หมวกใบนี้ น่ารัก อุ้ย อุ้ย น่ารักไหมคะ อุ้ย มันเบี้ยว เอาขึ้นไปอีกหน่อยดีกว่านี่หมวกใบนี้ เดี๋ยวหาผ้าพันคอ ผ้าพันคอ สีโซนเดียวกัน เดี๋ยว อันนี้ไม่เข้ากัน เอาตัวนี้แล้วกัน ไม่เข้ากัน แต่ก็โอเคค่ะ โอเค พอกุ้มกิมกุ้มกิม ไปได้ นี่ สีส้มกับสีชมพู สีส้มกับสีชมพูค่ะ หวานแหววไหมคะ ผ้าพันคอกับหมวกใบนี้ หวานแหววไหมคะ โลกกับเพื่อนๆ เหนื่อยมาหลายวันแล้วโละเสื้อผ้าเนี่ย มาดูหมวกใบนี้น่ารักไหมคะ หมวกใบนี้ ทุบ เดี๋ยว ย้ายมุมค่ะย้ายมุม ย้ายมุม อันน่ารักไหมคะ น่ารักไหมคะ หาผ้าที่มันใกล้เคียงสีกัน ซุปหรือผ้าพันสีนี้อ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เอาสีนี้ดีกว่า ผ้าพันคอสีนี้ดีกว่า หรือผ้าพันคอสีนี้ โอ้ย สีนี้ก็ไม่เข้า สีนี้ ผ้าพันคอสีนี้วรุตาซื้อตอนที่เขาลดบอกดักได้เลยนะคะว่าอุ่นมากๆ น่ารักไหมคะ บานแบว แบวแบว จุ้มจุ้ม เหนื่อยค่ะเพื่อนๆ เหนื่อยจริงๆ มาดูบอกใบนี้ก็น่ารักนะคะ หมวกใบนี้ค่ะ เดี๋ยวหาผ้าพันคอสีโซนเดียวกันเนาะ ผ้าพันคอโซนเดียวกันโซนสีเทา สีเทา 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 ไม่ใช่สีเทา สีน้ำตาล สีน้ำตาลอ่อนๆ เดี๋ยว เอาโซนนี้ละค่ะ โซนพอใกล้เคียงกันหน่อย พอโอเคก้มแก้มก้มแก้ม นี่หมวกหน้าหนาวค่ะเพื่อนๆ ใส่คู่กับนี่ผ้าพันคอ ปิดตานิดนิด <laughs> ตาเละๆน้อยๆ นี่แหละค่ะ น่ารักไหมคะ น่ารักไหมคะเพื่อนๆ น่ารักนะ สวยขึ้น สวยขึ้นหน่อยนึง <sighs> มันเยอะมากเลยค่ะ มันเยอะมากๆ วารุตา เตรียมโลกค่ะ เหนื่อยใจ รู้สึกอย่างนี้ รู้สึกโล่งสบายดี ไม่ต้องมีอะไรมากมาย จริงๆนะคะ ไม่มีอะไรมากมาย รู้สึกสบายสบาย ชีวิต ไม่ต้องแบบอะไรมาก สบายสบาย มันดูหมวกไอ้นี้ สบายสบาย หาผ้าพันคอก่อนนะคะ ผ้าพันคอ คนละโซนกัน เดี๋ยววรุตาหาผ้าพันคอก่อนนะคะ อ่ะ เอาชาแนลแล้วกัน ชาแนล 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 ก็โอเค เกตค่ะ เป็นวันสบายสบายใส่หมวกแบบนี้นะคะ สบายสบายค่ะ โล่งหัวสบายสุดๆ วันนี้ present ทั้งผ้าพันคอทั้งหมวกเลยนะคะเพื่อนๆ นี่มาดูหมวกใบนี้ หมวกใบนี้น่ารักมากเลยค่ะเพื่อนๆ ดูนะ วรุตาจะใส่ให้ดู น่ารักไหมคะ น่ารักไหมคะ อุ่นมากเลยค่ะ หมวกใบนี้เป็นอะไรที่อุ่นสบายสบายมากเลย อุ้ยผ้าพันคอมันไม่เข้ากัน เอาอันนี้ เอาผ้าพันคอตัวนี้ดีกว่า นี่เอาเข้าตัวนี้ อันนี้ก็มีลูกตุ้มนะคะลูกตุ้ม เป็นไงคะนี่เขามีดอกไม้ด้วยวรุตาชอบดอกไม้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 น่ารัก เฮ้ยเพื่อนดูมาถึงขนาดนี้ กลุ้มใจแทนมั่งยังคะว่ามันเยอะจัดจริงๆวันนี้ ก็ present ไปด้วยแล้วก็ เลือกเสื้อผ้าไปด้วย มาดูหมวกใบนี้ หมวกใบนี้วรุตาก็ชอบค่ะ น่ารักดีเดี๋ยวหาผ้าพันคอ ส่วนนี้ เป็นไงคะสไตล์ลุคนี้ ลุคแบบ ลุคแบบ ไม่ไหวไม่ไหวเหนื่อยหนักแต่หมวกก็น่ารักเพื่อนๆเห็นไหมคะน่ารักน่ารัก คลิปนี้ก็เป็นการคลิปที่ ดูปัญหาของผู้หญิง ที่มีของเยอะแยะมากมาย ดูนะคะเป็นไงคะลุคนี้น่ารักไหมน่ารักเนาะ น่ารักตลอด <laughs> นี่แหละค่ะไอ้คำว่าพอน่ารักเก็บไว้นะเผื่อใช้แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ใช้เลยค่ะ มาดูอันนี้นะคะมาดูอันนี้หมวกหน้าหนาว จุบ นี่แหละค่ะหมวกหน้าหนาว เดี๋ยวห้าพันคอผ้าพันคอผืนใหม่ นี่มาดูผืนนี้ มาดูผ้าพันคอผืนนี้นะคะ ผืนนี้เนื้อนิ่มมากน้ำนิ่มมากๆเลยค่ะ โอ้ย หันยังไงเนี่ย นี่แหละค่ะ เซตมันไม่ใช่เซตมันเราก็เลือกสีให้เข้ากับหมวกเข้ากับอะไร นี่แหละค่ะหน้าหนาว เหนื่อยไหมคะเพื่อนเพื่อนเหนื่อยนะวรุตายังเหนื่อยเลยค่ะ โละทิ้ง จุ๊บ หมวกนี้แม่ย่าถักให้ค่ะ ถักให้วรุตาไว้ใส่ วรุตาก็หาโอกาสใส่อยู่ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยว โอเค ไฟเขียว โอ้ย ยัดลงไป ไม่เข้ากัน มาดูหมวกอันนี้ดีกว่า หมวกไอ้เข้ ผ้าพันคอธงชาติ เหมือนกับสาวแอร์โฮสเตสนะคะ เพื่อนๆ วรุตากำลังจะบอกว่า การที่เรามีอะไรเยอะมากเกินไปจนเกินความจำเป็น มันจะกลับมาเป็นผลร้ายให้กับเรานะคะ ฉะนั้นอย่างเช่นวรุตา นี่คือแค่ผ้าพันคออย่างเดียว พันคออย่างเดียวนะคะเพื่อนๆ รวมทั้งหมวกด้วย แค่นี้เฉพาะสิ่งเดียว มันเยอะมากจนเกินความจำเป็น ก็ถึงเวลาที่วรุตาจะต้องโละ 30 วันที่ล็อกดาวน์ วรุตาก็จะโละของออกค่ะ โละออก เพื่อที่ตู้เขาจะรู้สึกว่าตัวเองเขาเริ่มสบายตัวมากขึ้น แล้วก็วรุตาก็จะได้เริ่มเบา จะไม่บ้าเก็บของ จะไม่เป็นบ้าหอบฟางอีกแล้วค่ะ จะหันกลับมาใช้เฉพาะในสิ่งที่เราจำเป็นในสิ่งที่เราต้องการเท่านั้น ไอ้สิ่งไหนที่เกินความจำเป็นก็จะเอาไปบริจาคให้คนอื่นค่ะ เพื่อที่คนที่เขาไม่มีหรือมีน้อยหรือยังไงก็จะได้ใช้ค่ะ วันนี้วรุตาก็อยากจะฝากคติเตือนใจกับเพื่อนๆนิดนึงนะคะว่าอย่าเป็นเหมือนอย่างวรุตา อันนี้บอกได้เลยนะคะ หนักทั้งคนที่มีของหนักทั้งคนที่อยู่ร่วมด้วย เพราะเขาเห็นเขาก็เหนื่อยใจแล้วล่ะค่ะ ฉะนั้น มีให้แค่พอดีแค่นั้นพอค่ะ โอเคเพื่อนๆวันนี้ วรุตาก็ต้องขอลาด้วย แค่นี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า คลิปหน้า มีคลิปเด็ดให้ดูค่ะ มาดูกางเกงยีนแล้วก็มาดูเสื้อกันหนาวของวรุตาว่า จะมีเยอะขนาดไหน คอยชมกันนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย